โอ้โหหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆ พี่ๆ โอ้ย ตายแล้วตายแล้วคาบ้านอีกแล้วครับเพื่อนๆ พี่ๆ คาบ้านอีกแล้วปีศาจแดงเปิดบ้าน รับการมาเยือนของเจ้าป่านะเพื่อนๆ พี่ๆ โอ้โหคาบ้านอีกแล้วครับเพื่อนๆ พี่ๆ เปิดฉากมาไม่กี่นาทีแล้วก็โดนนำเลยนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ จากลูกโหม่งนะครับ ผู้เล่นฟอเรสต์นะครับ จากลูกเตะมุมอีกแล้ว ผู้เล่นฟอเรสต์โหม่งเข้าไปโอ้โห เพื่อนๆ พี่ๆ โอ้โห เปิดฉากมาไม่กี่นาทีนะครับ หลังจากนั้นปีศาจแดงก็บุกนะครับ ฟอเรสต์ก็ได้ใจปีศาจแดงก็บุก แล้วก็ลูกปีศาจแดงที่ตีเสมอได้เป็นการประสานงานระหว่างบรูโน่เอยกานาโชเอยฮอยลุนครับ ยิงเข้าไปเพื่อนๆ พี่ๆ ตีเสมอมาเป็น1ประตูต่อ1หลังจากนั้นครึ่งแรกก็ไม่มีอะไรนะครับ จบเวลาไปนะครับ หมดเวลาไป เปิดฉากครึ่งหลังมาไม่กี่นาที ปีศาจแดงโดนเพื่อนๆ พี่ๆ ปีศาจแดงโดนลูกที่สองครับ โอ้โห โอ้โหผู้เล่นของโดนผู้เล่นของฟอเรสต์ยิงเข้าไปอย่างสวยงามโอนาน่าล้มผิดไปนิดนึงครับ หลังจากนั้น โอ้ไม่กี่นาทีแล้วก็โดนลูกโหม่งอีกลูกหนึ่งเพื่อนๆ พี่ๆ โอ้โห ตอนนี้เราโดนนำไป3ประตูต่อ1นะครับ แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาทีบรูโน่ก็มายิงให้เราตามขึ้นมาเป็น3ประตูต่อ2นะเพื่อนๆ พี่ๆ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับหมดเวลาไปนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ โอ้โห เราก็แพ้ไป3ประตูต่อ2คาบ้านนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆเอาเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ พี่ๆ เปิดฉากมานะครับโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับปีศาจแดงเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดก็หวังว่าจะเก็บ3แต้มไปไปมามาโอ้โห แพ้คาบ้านเพื่อนๆ พี่ๆ เปิดฉากมาไม่กี่นาทีนะครับ เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วเพื่อนๆ พี่ๆ เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วฟอเรสต์ได้ประตูขึ้นนำจากลูกเตะมุมอีกแล้วครับเราป้องกันไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ลูกเตะมุมนะครับ หลังจากนั้นปีศาจแดงก็มาปลุกปีศาจและเพื่อนๆ พี่ๆ ต้องมาปลุกปีศาจปีศาจแดงก็วิ่งขยันขันแข็งเล่นกันจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ แล้วก็ได้จริงๆครับ นาทีที่ประมาณ 16-17 เพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆ เป็นการต่อบอลกันนะครับ การต่อบอลอย่างสวยงามระหว่างบรูโน่เอยบรูโน่ส่งให้กานาโช กานาโชส่งให้ทางฮอยลุน ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆฮอยลุนครับฮอยลุนครับฮอยลุนยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆหลังจากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้หมดครึ่งแรกเสมอกันอยู่1ประตูต่อ1นะครับ เปิดฉากมาครึ่งหลังนะเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห ปีศาจแดงยังไม่ทันจะตั้งหลักตั้งตัวครับ โดนฟอเรสต์ยิงขึ้นนำอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆ 2 ประตูต่อ 1 ครับ โอนาน่า โอ้โห ลูกนี้โอนาน่าพลาดเต็มๆ เพื่อนๆพี่ๆ ล้มผิดทางไปนิดนึง พลาดเต็มๆนะครับ โอ้โห จากนั้นฟอเรสต์ก็คึกคักเลย โอ้โห บุกกระหน่ำปีศาจแดงเลย คึกคักมาก มาซ้ายมาขวามาหน้ามาหลัง โอนาน่าเอยเซฟกัน เดอลิกช่วย เดอลิกก็ช่วยเซฟ มาร์ติเนสก็ช่วยเซฟ แต่ว่าโอ้โห เรามาเสียจากลูกโด่งอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆ ลูกโด่งลูกโหม่งเข้าไปอีกแล้วครับ ลูกที่ 3 ครับ โอ้โห เราป้องกันลูกโหม่งลูกสูงๆไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆพี่ๆ ฟอเรสต์คึกเลย ตอนนี้นำเราไป 3 ประตูต่อ 1 แล้ว หลังจากนั้นปีศาจแดงก็พยายามเร่งคืนฟอร์มเก่งนะครับ เร่งคืนฟอร์มจะต้องเอาประตูคืนมาให้ได้เพื่อนๆพี่ๆ บุกกันนำฝ่ายเดียว แทบพับสนามเลยนะเพื่อนๆพี่ๆ แทบพับสนามบุกเลยนะครับ โอ้โห มีโอกาสก็ยิง มีโอกาสก็ยิงทั้งดาโลเอย ทั้งอามัดเอย ทั้งบรูโน่เอยอะไรเอย แต่ว่าลูกที่ได้ประตูก็มาจากบรูโน่นะครับ ได้มาจากบรูโน่นะครับ เกิดจากการแอสซิสต์ของอามัดอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆ บรูโน่ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห เราก็ตามมาเป็น 2 ประตูต่อ 3 นะครับ โอ้ย หลังจากนั้นปีศาจแดงก็พับสนามบุก จะเอาประตูตีเสมอให้ได้เพื่อนๆพี่ๆ ไม่อยากจะแพ้คาบ้านนะครับ ไม่อยากจะแพ้คาบ้านนะครับ ปีศาจแดง แต่ก็เปลี่ยนกองหน้าออกมา เปลี่ยนกองหน้าลงมาเพียบเลยเพื่อนๆพี่ๆ นัดนี้นะครับ ทั้งเซิร์ซีเอย แรดฟอร์ดเอยอะไรเอย โอ้โห เปลี่ยนกองหน้ามาเยอะมากๆ อามัดเอยอะไรเอย เมสันเมาท์ลงมา แต่ก็ทำประตูตีเสมอไม่ได้เพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห เราก็เล่นกันงึกงึกงักงักไปนิดนึงนะครับ เกมนี้นะครับ เล่นเหมือนไม่ค่อยรู้จังหวะอะไรกันนิดนึง ผิดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆกันเป็นประจำ อูกาเต้ก็ช้านิดนึง ไมนูก็เลี้ยงเยอะไปนิดนึง เพื่อนๆพี่ๆ อูกาเต้ก็เวลาส่งเวลาอะไรก็ช้าไปนิดนึงนะครับ ดาโลนี่ก็ยิงพลาดหลายลูกมากๆ ยิงออกมั่งยิงอะไรมั่ง โอ้โห เราพลาดกันหลายลูกมากๆ เพื่อนๆพี่ๆ เกมนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ยังไงนะครับ หรือว่าเราจะเร่งเกมเกินหรือเปล่า พอเราเร่งเกมเกินเราก็เสียนะเพื่อนๆพี่ๆ เอาไม่เป็นไรเพื่อนๆพี่ๆ เราก็แพ้ไปนะครับ 3 ประตูต่อ 2 นะครับ ตีเสมอไม่ทันเพื่อนๆพี่ๆ แพ้ไป 3 ประตูต่อ 2 ไม่เป็นไร เราก็ต้องสู้กันต่อไปเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห แต่เกมหน้านะครับ เกมพรีเมียร์ลีกเกมหน้าหนักอึ้งเพื่อนๆพี่ๆ หนักอึ้งครับ อาทิตย์หน้านะครับ เราจะไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้เพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห เกมหนักมากๆนะครับ เกมหนักมากๆ เราต้องไปเยือนเรือใบสีฟ้านะ แต่ก่อนเยือนเรือใบ เราจะเล่นยูโรปาก่อนนะเพื่อนๆพี่ๆกลางสัปดาห์นะครับ เราจะต้องเล่นยูโรปา ไปต้อนรับการมาเยือนของวิกตอเรียพิลเซนเพื่อนๆพี่ๆวิกตอเรียพิลเซนนะครับยูโรปานะครับน่าจะคืนวันพฤหัสนะเพื่อนๆพี่ๆเราก็ต้องมาเชียร์กันต่อไปนะเพื่อนๆพี่ๆเรา DNA ปีศาจแดงทั้งใจครับ DNA ปีศาจแดงทั้งใจเพื่อนๆพี่ๆอ่ะฝากด้วยฝากด้วย เราก็ต้องเชียร์กันต่อไปเพื่อนๆพี่ๆกลางสัปดาห์มียูโรปานะครับ รับการมาเยือนของวิกตอเรียพิลเซนนะเพื่อนๆพี่ๆแล้ว week หน้านะครับศึกหนักรออยู่เพื่อนๆพี่ๆเราจะต้องไปเยือนนะครับ ไปเยือนเรือใบสีฟ้านะครับ เราต้องกลับมาให้ได้นะเพื่อนๆพี่ๆเราต้องกลับมาให้ได้เด็กผีเอาใจช่วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยเด็กผี